สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับเราจะศึกษาเกี่ยวกับ Unit conversion นะครับ Unit ก็คือหน่วย conversion คือการแปลงนะครับ Unit conversion ก็คือการแปลงหน่วยนะครับ สมมุติว่านะครับผมได้เดินทาง ไปด้วยระยะทาง 0.05 กิโลเมตรนะครับหรือกิโลเมตร นะครับ ถามว่า 0.05 กิโลเมตรตัวนี้เท่ากับกี่เซนติเมตรที่ผมได้เดินทางไปนะครับ centimeters ก็คือเซนติเมตรนะครับ เรากำลังจะแปลงจากกิโลเมตรไปเป็นเซนติเมตรนะครับ ที่ขีดเส้นใต้2เส้นก็คือคำนำหน้าหรือเรียกว่าเป็น prefix นะครับ เรามาดูความหมายของคำนำหน้านะครับ prefix คำแรกก็คือกิโลมีหมายถึง 1,000 นะครับ hecto นะครับ มีค่าเท่ากับ 100 นะครับ deca นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ อะไรที่ไม่มีหน่วยนะครับ ก็คือ no prefix มีค่าเท่ากับ 1 deci นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.1 หรือหมายถึง1ส่วน10นะครับ centi นะครับ มีค่าเป็น 0.01 หรือ1ส่วน100นะครับ มิลลินะครับ หมายถึง 0.001 หรือ1ส่วน 1,000 นะครับ นะครับ กลับมาดูที่ปัญหาของเรานะครับ 0.05 กิโลเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรนะครับ เรากำลังแปลงจากหน่วย meters นะครับ กิโลเมตรใช้เป็น km แล้วกัน ให้เป็นเซนติเมตร หรือเซนติเมตรใช้เป็น cm นะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังพิจารณา 0.05 กิโลเมตรนะครับ มีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตร เรากำลังแปลงจาก หน่วยกิโลเมตรซึ่งใหญ่นะครับ ให้ไปเป็นหน่วยเซนติเมตรซึ่งเล็กกว่า ดังนั้นเราต้องทำการคูณนั่นเองนะครับ คูณด้วย 1,000 หารด้วย 1 ก็คือคูณด้วย 1,000 เมตร หารด้วย 1 กิโลเมตรนะครับ คูณด้วย 1,000 หารด้วย 1 นะครับ 0.05 คูณ 1,000 มีค่าเป็น 50 นะครับ ถ้าเราดูที่หน่วยนะครับ ก็จะกลายเป็น กิโลเมตรคูณเมตรหารด้วย กิโลเมตรนะครับ หน่วยกิโลเมตรสามารถตัดกันไปนะครับ หน่วยสามารถตัดกันได้นะครับ ถ้ามาคูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น 50 เมตรนะครับ หรือ 50 meters แต่ถ้าหน่วยเอามาบวกกันอยู่ไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าหน่วยมีการคูณกันเราสามารถมองเป็นตัวแปรสามารถตัดกันได้นะครับ หรือการ cancel กัน ตรงนี้ก็จะได้เป็น 50 เมตรนะครับ ตอนนี้จะได้ว่า 0.05 กิโลเมตร มีค่าเป็น 50 เมตร นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราจะคูณ 1,000 หรือจะหารด้วย 1,000 ดีนะครับ เราก็ ควรจะดูว่าเรากำลังแปลงจากหน่วยที่ใหญ่ไปเล็กหรือเล็กไปใหญ่นะครับในที่นี้แปลงจากหน่วยที่ใหญ่ไปเล็กเราก็ต้องคูณด้วย 1,000 นะครับ อันนี้เป็นหลักง่ายๆนะครับในการดูว่าเราจะคูณหรือหารดีนะครับ ต่อไป เราจะกำลังจะแปลงเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับ 50 เมตร มีค่าเป็นกี่เซนติเมตรก็ดูตารางด้านขวานะครับที่เราทดไว้แล้ว ก็คือในรูปของ1ส่วน100คำถามคือเราจะคูณด้วย100หรือหารด้วย100ดีนะครับ เรากำลังแปลงจากหน่วยเมตรไปเป็นเซนติเมตรซึ่งเล็กกว่าดังนั้นเราก็ควรจะคูณ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการคูณด้วย100หารด้วย1นั่นเอง นะครับ และหน่วยเมตร กับเมตรก็จะตัดกันไปนะครับผลคูณตรงนี้ได้เป็น 5,000 นะครับ หน่วยเมตรจะตัดกันไปเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 5,000 เซนติเมตรนะครับ 0.05 กิโลเมตรมีค่าเท่ากับ 5,000 เซนติเมตรนะครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ สมมุติว่าผมมี 422 เดซิแกรมนะครับ เดซิแกรม กำลังจะแปลง ให้เป็น หน่วย มิลลิแกรมนะครับ คำถามก็คือว่า 422 เดซิแกรมมีค่าเท่ากับ กี่มิลลิแกรมนะครับ เดซิแกรมนะครับเราทราบแล้วว่าก็คือ1ส่วน10กรัมนะครับ มิลลิแกรมก็คือ1ส่วนด้วย 1,000 กรัมนะครับ หรือ1ส่วน 1,000 กรัม เรากำลังแปลงจากหน่วยซึ่ง ใหญ่กว่าไปเล็กกว่าใช่ไหมครับ แล้วมิลลิแกรมกับเดซิแกรมแตกต่างกันเป็น100 เท่านะครับ10ไป 1,000 ก็คือ100 เท่า นะครับดังนั้น เราก็ควรจะเอา422เดซิแกรมนะครับ คูณด้วย100มิลลิแกรมนะครับ ข้างล่างก็ต้องหารด้วย เดซิแกรมนะครับเพราะว่าต่างกัน100 เท่า เอาไปคูณเพราะว่าเรากำลัง ทำให้ ตัวเลขมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น 42,200 มิลลิแกรมนะครับ อันนี้เราไปคูณนะครับ ตอนนี้จะได้ว่า422เดซิแกรมมีค่าเท่ากับ 42,200 มิลลิแกรมนะครับ คำถามต่อไปก็คือ422เดซิแกรมมีค่าเท่ากับกี่กรัมนะครับ เรากำลังจะแปลงจากหน่วยเดซิแกรมให้เป็นแกรมใช่ไหมครับ ก็ต้องคูณด้วย1ส่วน10นะครับ ก็คือคูณด้วย1กรัมหาร10เดซิแกรม แล้วหน่วยเดซิแกรมก็จะตัดกันไปตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ ออกมาเป็น422หาร10ก็คือ 42.2 กรัมนะครับ 42.2 กรัมนั่นเองนะครับ เรากำลังจะแปลงให้เป็นหน่วยมิลลิกรัมต่อดังนั้นก็ต้องคูณด้วย 1,000 นะครับ คูณด้วย 1,000 มิลลิกรัมหารแกรมหน่วยแกรมตัดกันไปตรงนี้ก็จะได้เป็น 42.2 คูณ 1,000 ก็ได้เป็น 42,200 มิลลิกรัมนะครับ สรุปหลักการแปลงหน่วยก็คือนะครับเราต้องดูว่ากำลังแปลงจากหน่วยที่เล็กไปใหญ่หรือใหญ่ไปเล็กกว่านะครับและพยายามตัดหน่วยให้หายไปเพื่อให้เหลือหน่วยที่ต้องการนะครับ